กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับวันนี้ก็อยู่ผมธีระวันทูเพซีนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Supreme Duelist Stickman หรือพิมพ์ง่ายๆว่าขี้ก้างก็พอนะมันก็จะเป็นตัว Stickman เอาดาบฟันกันอยู่นะเออมามา โดยนี้อัปเดตใหม่นะที่จริงมันอัปเดตตั้งนานแล้วล่ะนะแต่ผมแบบเพิ่งมารีวิวไงเออแบบ คือแบบนอนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะเรียนออนไลน์ก็ ไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันที่จริงมันอัปเดตมา มันจะมีกระบองซุนหงอคงน้ำยาหน้าไม้ แล้วก็ไอเนี้ย พินเหรอ แล้วก็ลูกอม แล้วก็ตะเกียง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้สักอย่างแล้ว ที่จริงไอ้ไพ่เนี้ยมันมาตั้งนานแล้ว แต่ผมจะรีวิวไปด้วยเลยกัน ไป เริ่มมาแรกที่ไพ่ นะ มา อันนี้นะ อันนี้เอออัปเกรดอัปเดตใหม่ก็มีหมวกเพิ่มมาโคตรเยอะนะ โอเค มา เดี๋ยวไป ทดลองกัน let's go boy นี่นะ อันนี้นะสีเขียวเรา โดยสีเขียวเนี่ยมันจะมีความสามารถในการสามารถล็อกศัตรูไว้นะ มันก็แบบขยับไปไม่ได้ ที่จริงมันก็ขยับได้แหละ อันนี้อันต่อมาคือการ์ดสลับตัวนะ เราก็สลับตัว ส่วนเนี้ยสีแดงอ่ะ คือเวลาปาใส่ตัวนะ คือถ้ายิ่งมันแบบ ไกลมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งชาร์จพลังแรงขึ้นเท่านั้น นะ ช่วงว่าถึงไหม ไม่ถึงว่ะ ถึงไหม อันนี้ เออโดนแล้วเห็นไหมดูนะสีแดงอ่ะเห็นไหมมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะชาร์จพลังนะ นี่นะอันนี้ก็คือคุณสมบัติของ ไพ่นะไพ่ก็มี skill อยู่สาม skill แหละ นะนี่ อ้อ อ้อ โจมตีแบบรัวๆอือ ตาย โอเคนะ อาวุธต่อมา นั่นก็คือ ตัว ไปนี้แล้วกัน โอเคกระบูกระบุงกระบองซุนหงอคงนั่นเองนะมาดูกันว่ากระบองซุนหงอคงจะเป็นยังไง ก็จ้ากระบองซุนหงอคงก็แบบเป็นไม้กระบองแท่งเหล็กสีเหลืองๆค่อยๆขยุบกระดึบ ไม่งัดหัว ความสามารถคืออะไรมาดูกัน จุ๊บ อ๋อสามารถยืดยาวได้นะแต่มันไม่สามารถขยับได้นะเวลามันยืดอยู่ อืมอืมนะ ผมมีความคิดอะไรดีๆแล้วทุกคน อุ้ยโจ้ เออนี่นะถ้าเรากดค้างลงเนี่ยมันก็จะแบบสร้างโลนะดูอันนี้ก็ได้นะมันจะชาร์จอยู่ ถ้าเราลากขึ้นมันก็จะแบบบินนะ นะถ้าใครไม่รู้วิธีกดใช้ skill ว่ากดใช้ยังไงเนี่ยเอา ก็คือเราจะเดินเดินนะแล้วเราก็ปล่อย หรือไม่ถ้าเราโจมตีศัตรูแบบเราก็แค่กดตรงปุ่มเดินมันก็จะได้เลยนะ <gasps> โอ้ my god โคตรเสียวเลย ฉันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาหรือไงป้าเนี่ย ไม่มีอะไรทุกคน เอาไว้ตรงนี้แล้วกันไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย โอเคตรงนี้แหละทุกคนดีแล้ว โอ้ต่อมานั่นคือน้ำยานั่นเองมาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะน้ำยาก็จะมีอยู่สองสีนะสีแรกดูนะทำอะไรได้ เราก็จะกลายเป็นซาซากิโยนะไม่นะ ค่ะคือไททันกินน้ำยาอันนี้คือน้ำยา ไม่ไม่ชุดสีแดง ข้าคือ มิสเตอร์บูบู อันนี้นะต่อมาอันนี้มันก็จะแบบเป็นพิษนะ คือ มาเลยฉันจะพ่นพิษแกข้าคือไททันแห่งพิษ อย่า เออ ใส่พิษให้ดูนะคือพิษมันก็จะช้าอยู่อย่างนี้แบบเวลาเราเดินมาก็เอื้อมันจะดันแล้วเราก็จะเดินดันมันจะเดินระเบิด โอ๊ะ จะต้องตายอุ๊ยนี่จะต้องจะต้อง เออนี่ เราใช้ไปสามครั้งนะก็ทำให้สามารถเป็นผีได้ เป็นหมัด ก็ต่อมาเอ้ยกดเข้าโหมดผิดอันนี้โหมดหนึ่งคนนะอันนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ต่อมาเออนี่ไงนี่คือหน้าไม้นั่นเองมาดูกันนะครับว่าหน้าไม้ทำอะไรได้ นี่นะหน้าไม้ก็อันนี้นะมีสีแดงอันนี้ก็เหมือนธนูนะธนูนะ เออที่จริงอะธนูความสามารถมันใช่ไหมมันจะล่องหนนะแต่ตัวแต่ตอนนี้ธนูเปลี่ยนเป็นแบบยิงอภิมหารัวแบบยิงรัวๆออกมาเลย มามาดูกันนะว่าทำอะไรได้ มันก็จะอืม ผมว่าทุกคนเห็นไม่ชัด เพราะว่ามันไปโดนก่อน เนี่ยลองสีนี้ดิ อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบควันพิษนะ เดี๋ยวรอก่อนนี่นะ โดยนี้นะมันถ้าเวลาเรายิงไปมันก็จะแบบกระจายเป็นลูกกระสุนออกมาแบบนี้นะ นะสีชมพูอีกอันนึงเห็นไหมมันก็จะแบบเป็นพิษนะแล้วเราก็ลองหนด้วยนะถ้าใครเห็นทันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ผมจะฆ่ามัน ยอมมาสู้กัน นี่ไงโอ้ย นะสีแดงแบบมันกระเด็นไปข้างหลังนะทำให้แบบมันยิงออกมานะมันแบบกระจายไงไม่ เผาศพเอือตาย โอเคนะอาวุธต่อมาคืออะไร นั่นคือพินนั่นเองถ้าผมเรียกผิดขออภัยด้วยนะ ไม่มันคือพินยาฮูมาดูสีแดง โกกระเด็นโคตรไกล เออแล้วก็ระเบิดนี่ก็จะมีอยู่ มีอยู่แบบสองเอ้าอ๋อสีเขียวสีเขียว สีเขียวมันจะวนรอบตัวแล้วนะ ผมลืม คือระเบิดอันนี้ดีมากเห็นไหมทุกคนเห็นไหมระเบิดนี้คือแบบเลือดลดครึ่งหลอดหรือไม่ก็มากกว่านั้นนะแบบรุนแรงมาก แล้วแบบดูดูโอ้เห็นไหมทุกคนเลือดผม ทุกคนดูเลือดผม เห็นไหมระเบิดระเบิดแสงอะไรมากเนี่ยมันเอาระเบิดแสง สีแบบสีชมพูมันก็จะตรงนะสีแดงก็จะแบบเลี้ยวโค้งไปเลี้ยวโค้งมานะสีเขียวก็จะอยู่รอบๆตัวเรานะ เวลาไม่ ข้าคือเจ้าแห่งเสียงเพลง เอานี่ไปกิน ลืมไปเลือดตัวเองเหลือนิดเดียว ตอนนี้ผมกำลังดูชักดูมนะ นี่ไง อาวุธต่อมาลูกอมทุกคนอาจสงสัยว่า ฮะลูกอมมันจะเอาไปทำอะไรทุบหัวคนเหรอใช่ครับทุกคนพูดถูกครับทุบหัวคน โอ๊ยโอ๊ยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ความสามารถของมันนี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอยู่สองอย่างปะ ก็คืออย่างแรกคือมันจะดูดไปหาตัวศัตรูแล้วก็หมุนหมุนแล้วขว้างไปนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันแบบมันจะแบบชาร์จพลังที่ลูกอมแล้วก็แบบยิงไปนะเป็นแบบ ลูกบอลสีสีอะไรสักอย่างสีน้ำเงินอะ ผมจำไม่ได้นะ จะคือถ้าเราไปสู้กับตัวบอทอะมันจะแบบ เฮ้ยเราลองไปสู้กับตัวบอทดูแล้วกัน โอเคไป เนี่ย เอ้า ตกใจ ชัวร์เป็นไงล่ะ เดี๋ยวข้าจะให้ดูนะมันจะแบบเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอะ มันจะมาเป็นบางครั้งนะ ชาร์จพลัง เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เชื่อผมยังมันแบบมันจะชาร์จพลังนะ หรือว่าเราแบบต้องกระแทกกับอาวุธมันแล้วค่อยปล่อยหรือว่าเราต้องชาร์จพลังให้มันนานๆ ใส่นะ มาดูกันอีกครั้ง ไปกิน ไม่หรือว่ามันต้องกระแทกกับ อาวุธปะ ลองดูดิ นี่ไงมันต้องกระแทกกับอาวุธอ๋อผมเข้าใจแล้วถ้ามันไม่โดนตัวศัตรูมันหรือมันไปกระแทกกับอาวุธเอ้ยอย่ามาใกล้ดิมันก็จะทำการปล่อยไปนะโอ้โหเข้าใจเนี่ย ดูปล่อยไป แต่ damage ไม่ได้แรงนะแต่ก็แบบเอาโจมตีศัตรูได้ถ้าแบบโจมตีไม่โดนอุ้ยศัตรูแบบหมุนเป็นโกโก้คันเลย โอเคนะอันต่อมานะคืออะไรมาดูกันนะครับท่านผู้ชม อันต่อมานะคือตะเกียงนั่นเองตะเกียงของพวก Green Lantern นะ แกจะได้รับนะสีแดงคืออะไรมาดูกัน มันก็จะพ่นไปแล้วมันก็จะ I believe I can fly ขึ้นฟ้านะ แกแกทำฉันมานานแล้วฉันขออัญเชิญ Stand ฉันจงออกมามังกรเหลือง โอเคสีเหลืองเอ้ยสีสีชมพูหรือสีม่วงเนี่ย สีชมพูผมเรียกเลยสีชมพูเนี่ยมันจะมีโอ๊ยมันจะมีความสามารถที่ผมชอบมากดูนะ ขังศัตรูไว้และอันนี้มี damage นะถ้าศัตรูเดินชนมันนะมันก็จะแบบเห็นไหมมันจะทำ damage แบบ โคตรโกง นี่เป็นไงเราเพื่อ สีเขียวสีเขียวสีเขียวมายัง สีเขียวไม่มา สีเขียวมันไม่ยอมมาเราสีเขียวเฮ้ยสีเขียวมาแล้ว สีเขียวนี่ตอนแรกผมก็งงๆนะแต่ทีหลังผมก็เข้าใจ หรือว่ามันจะเป็นเงี้ย เราสามารถเดินเข้าไปได้นะพอเราเดินเข้ามาเราจะไม่สามารถออกได้นะวงสีเขียวอะ ศัตรูแบบเราจะไม่สามารถออกได้อย่างเช่นสมมติศัตรูมันอยู่ข้างในมันก็ออกไม่ได้เห็นไหมมันก็จะแบบโดนดันเข้ามานะ ก็แบบเป็นการขังศัตรูหรือไม่ หรืออาจใช้เวลาแบบเราตอนกำลังแบบตกลงน้ำแล้วก็แบบเรียกมันมาตายด้วย เพื่อนมันมาต กันหน่อยเฮ้ยไม่เอาเออ อะไรแบบนี้นะ ก็ ไม่รู้นะใช้ยังไงถ้าใครมีรู้ก็ มาบอกกูหน่อยนะเย่ อ่ะอันต่อมา เสียงอะไรเมื่อกี้มันเสียงลิงเลยหรือว่าเป็นเสียงผม โอเคทุกคนนะอันนี้ ก็จะมีอุ้ยแมงวันนี่ ก็จะมีอยู่สองอันนะถ้านี่เห็นไหม ทุกคนเห็นไอ้สี่เหลี่ยมไหมถ้ามันชาร์จเต็มอ่ะดูเห็นไหม มันก็จะแบบยิงออกมาสองอันเนี่ย แล้วแบบเราสามารถปล่อยเลยว่ะถ้าแบบชาร์จไม่เต็มก็มันก็จะแบบเป็นงี้นะแล้วก็เป็นฟูเป็นไงทุกคน เฟี้ยวไหม แต่ศัตรูแบบไปจนจะฆ่าแย่แกเข้ามาสิถ้าแกอยากได้ เออแต่ผมจำได้โอ้ยหยุดเวลา ผมจำได้ว่ามันมีความสามารถอะไรด้วยนะดูนะลองปาเสร็จดู ผมจำไม่ได้นะมันเหมือนมีความสามารถอะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะ เป็นสีฟ้าๆอ่ะแล้วทำไมมันไม่มาหาผมสักทีนี่แน่ไม่ ก็ไม่รู้นะว่าอะไร เดี๋ยวผมบอกเกี่ยวกับอาวุธ ที่มันอัปเดตเข้ามาด้วยกันที่จริงมันอัปเดตเข้ามาเลยแต่มันแบบมันไม่ได้อยู่ ต่อตั้งแต่แรก นะส่วนอาวุธที่อยู่ตั้งแต่แรกก็จะไม่ไม่ อัน